หวานขึ้นทุกปี จันจิอวดภาพคู่อวยพรวันเกิดมาริโอ้น่ารักกบ ความรักผลิบานหวานฉ่ำเพิ่มขึ้นทุกปี สำหรับคู่รักมาราธอนพระเอกดังมาริโอเมาเรอร์กับหวานใจสาว จันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัย ซึ่งคู่นี้เขาคบหาเป็นแฟนกันนานแปดปีแล้ว หลายคนก็เฝ้าลุ้นเฝ้ารอเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีล่าสุดวันที่ สี่ ธันวาคมวันคล้ายวันเกิดหนุ่มมาริโอ อายุครบ สามสิบห้า ปี งานนี้สาวจันจิก็ไม่รอช้าโพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มกลางไอจีพร้อมข้อความอวยพรว่า มาริโอ เอสเดยายี่ คิดนานมากคิดมาหลายวันว่าจะเขียนอวยพรอะไรดีคิดไม่ออกมันเป็นคำอวยพรทั่วๆแต่พอโตขึ้นแล้ว คำอวยพรที่พูดพูดกับทุกๆคนตอนนี้มันหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ อยากให้พี่โอมีความสุขสุขในทุกสิ่งที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย และก็มีคนรักและ support เยอะๆแบบนี้ไปอีกนานๆ